มีแห่งเดียวในประเทศไทยเช่นกัน ชาวบ้านแห่ขอโชค ไอ้ไข่แดงวัดเขายวนเฒ่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ตอนนี้กระแสดังมากนะคะ ให้โชคให้ลาภกับคนเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้พาทุกท่านไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ เราจะพาทุกท่านไปที่วัดเขายวนเฒ่านะคะ ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่แดงนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดเขายวนเฒ่า ตำบลเทพราช อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่นี่มีไอ้ไข่แดงนะคะ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากนะคะ ทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่แดงที่วัดเขายวนเฒ่า กันอย่างคึกคักเลยนะคะ ไม่ขาดสายตลอดทั้งวันเช่นกับไอ้ไข่วัดต่างๆ เช่นกันนะคะ โดยไอ้ไข่แดงนะคะ ที่วัดยวนเฒ่านั้นนะคะ มีประวัติความเป็นมา ว่ากันว่ามาพร้อมๆกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วก็ไอ้ไข่ดำวัดเขาตาเลยนะคะ ซึ่งสามเทพไอ้ไข่นั้นอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านสามเทพนะคะ และได้มีการจารึกไว้ในเรื่องเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าต่อๆกันมากว่า 3,000 ปีแล้วนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ นายณรงค์ตาควานผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ตำบลเทพราช ผู้ประสานงานวัดเขายวนเฒ่านะคะ กล่าวว่าประวัติของไอ้ไข่แดงวัดยวนเฒ่านะคะ มีมาพร้อมกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ แล้วก็ไอ้ไข่ดำวัดเขาคานะคะ มีการเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า 3,000 ปีแล้ว ซึ่งชาวบ้านในอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่างรู้ดีนะคะ ซึ่งเรื่องราวความเป็นมาของไอ้ไข่แดงวัดเขายวนเฒ่านั้น มีประวัติความเป็นมาคือเมื่อประมาณพ.ศ. 2500 นะคะ เขาบอกว่าคุณปู่ของเขานะคะ คือนายช่วงตาคว้านนะคะ ในขณะนั้นนะคะตอนยังมีชีวิตอยู่ได้ฝันเห็นไอ้ไข่แดงมีลักษณะผมจุกใส่กำไลทั้งข้อมือข้อเท้าไม่สวมเสื้อผ้านะคะ ได้บอกกับคุณปู่ของเขาว่า เขาคือไอ้ไข่แดงที่เป็นผู้ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัดเขายวนเฒ่า และเป็นผู้เฝ้ากองมโหระทึกของวัดเขายวนเฒ่าแห่งนี้ จึงอยากจะให้เข้าไปขุดกองมโหระทึกมาเพื่อนำมาเก็บรักษาไว้ ดังนั้นคุณปู่ของเขาจึงนำชาวบ้านไปร่วมกันขุดนะคะ ปรากฏว่าเจอกองมโหระทึกจริงๆนะคะ ซึ่งห่าง ไปจากวัดไม่มากนักนะคะ แล้วก็นำมาเก็บรักษาไว้ โดยในปัจจุบันนี้นะคะ ทางวัดเขายวนเฒ่าแห่งนี้ จึงได้มีการจัดสร้างไอ้ไข่แดงวัดเขายวนเฒ่าขึ้นนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพร ซึ่งสร้างมาได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ ด้านนายธัญพัฒน์ ตาควานหรืออาจารย์ชายนะคะ ครูสักยันต์ชื่อดังอำเภอสิชลนะคะ กล่าวว่า ไอ้ไข่แดงวัดเขายวนเฒ่าได้มาเข้าฝันตนเอง ให้นำไอ้ไข่แดงไปตั้งไว้ภายในวัดเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพร ดังนั้นตนเองจึงได้นำไม้ขนุนมาแกะสลักตามความฝันที่เห็นไอ้ไข่แดงนะคะ แล้วนำไปปลุกเสกเข้าร่วมกับวัดมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็อัญเชิญมาไว้ที่วัดเขายวนเฒ่าแห่งนี้เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้และร่วมทำบุญร่วมปฏิสังขรณ์ภายในวัดต่อไปนะคะ นี่คือเรื่องราวของไอ้ไข่แดงวัดเขายวนเฒ่านะคะ ท่านไหนถ้าอยากไปขอโชคขอลาภหรือไปเที่ยว ที่ จังหวัด นครศรีธรรมราชก็ไปที่วัดเขายวนเฒ่าได้นะคะ ไปกราบขอโชคขอลาภไอ้ไข่แดงกันนะคะ ก็ขอให้ไอ้ไข่แดงนำโชคมากับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ